สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการจัดแสงและฉากด้วยการถ่ายภาพในสตูดิโอนะครับ ซึ่งการจัดแสงและฉากด้วยการถ่ายภาพในสตูดิโอนั้นนะครับ เป็นการจัดแสงที่มีองค์ประกอบต่างๆ ที่ทีมงานสามารถกำหนดภาพรวมได้ง่าย กว่าการถ่ายภาพในแสงธรรมชาติหรือกลางแจ้งนะครับ ดังนั้นการถ่ายภาพในสตูดิโอจึงเน้นการจัดแสงประดิษฐ์เป็นสำคัญนะครับ วิธีการจัดแสงนั้นจะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการถ่าย และแบบที่ต้องการถ่ายนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคน สัตว์ หรือวัตถุสิ่งของก็ได้ พื้นผิวของวัตถุหรือแบบจะเป็นตัวกำหนดที่ทำให้ภาพนั้นแตกต่างกันครับ ซึ่งอุปกรณ์หลักที่ใช้ในการถ่ายภาพสตูดิโอนั้นจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ไฟหลัก ไฟรอง ไฟบน ไฟส่องฉากด้านล่าง ไฟส่องฉาก รีเฟล็ก และคัตเตอร์นะครับ ซึ่งในการจัดแสงในการถ่ายภาพในสตูดิโอนั้นนะครับ ช่างภาพสามารถปรับใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการถ่ายภาพ ว่าต้องการให้ภาพออกมาในแบบใด และต้องการที่จะเน้นตรงจุดใดนะครับ อย่าลืมว่าลักษณะของวัตถุหรือแบบก็มีส่วนในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือการจัดวางไฟหรือการเลือกใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ เพื่อให้ได้ภาพตามวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็อธิบายหลักการคร่าวๆสำหรับการจัดแสงในการถ่ายภาพสตูดิโอนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังจากเว็บต้นโฟโต้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ